สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ป กูดิโอล่านายใหญ่ทีมแมนซิตี้เปิดปากยอมรับผลเสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งต่อหนึ่งในเกม premierleague ที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน โดยระบุว่าทีมของเจ้าบ้านมีช่วงที่เล่นได้ดีเช่นกันแมนซิตี้ยกทัพไปบู๊กับเดอะแม็กพายและได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ สามสิบห้า จากยอชโก กวาดิโอ แต่เข้าสู่ครึ่งหลังทีมเจ้าบ้านได้ลูกโทษในนาทีที่ ห้าสิบแปด โดยแอนโทนี กอร์ดอนทะลุเข้าเขตโทษแล้วถูกเอเดอร์สันทำฟาวล์โดยเจ้าตัวลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษเองไม่พลาดพาทีมแบ่งแต้มได้ในที่สุด โดยเป๊ป กูดิโอล่าได้กล่าวเปิดใจหลังเกมเอาไว้ว่า พวกเขาเล่นได้ดีในช่วง สิบ นาทีแรก และหลังจากพวกเขาได้ประตู แต่โดยรวมแล้วเราเล่นได้ดี เราตัดสินใจได้อย่างเลวร้ายในนาทีสุดท้ายต่อการทำสกอร์เพิ่มเป็น สองต่อศูนย์ เป็นเรื่องยากเสมอที่ต้องบุกมาที่นี่กับทีมที่มีความแข็งแกร่ง และพวกเขาตั้งรับลึกเรามีโอกาสแต่นิกโป๊ปเยี่ยมมากดังนั้นเราจึงโอเคกับหนึ่งแต้ม ตอนที่เราได้ประตูเราเล่นได้ดีกว่า เราก่อความผิดพลาด และหลังจากนั้นพวกเขาเล่นได้ดีกว่า แต่เมื่อเราคุมจังหวะเกมได้เรามีโอกาสชนะโดยหลังจากนั้นกัวเดียล่าถูกถามถึงการส่งริโก้ลูอิสกับมาโตโควาซิชลงเล่นเป็นตัวจริง โดยกัวเดียล่าได้กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้ว่ามาโตโควาซิชเล่นได้ยอดเยี่ยมริโก้ก็เช่นกันแบร์นาโดซิวาก็เล่นได้ดีเป๊ปกัวเดียล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ประเด็นน่าสนใจหลังเกมหลังจากเรือใบสีฟ้าขาดโรดี้เหมือนขาดใจการขาดโรดี้ส่งผล เออร์ลิงฮาแลนด์เครื่องดับเปิดประเด็นที่น่าสนใจจากเกมนิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ส่งผลให้จ่าฝูง premierleague week นี้อาจมีการเปลี่ยนมือ เป๊ป กูเดล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้พาทัพเรือใบสีฟ้าออกไปเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่งที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คในศึก premierleague คู่แรกประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนทำให้ยังเป็นจ่าฝูงมี สิบสี่ คะแนนจาก หก นัด แต่ก็นำลิเวอร์พูลและแอสตันวิลล่าแค่ สอง แต้มแถมแข่งมากกว่า หนึ่ง นัดด้วยจากผลเสมอในเกมนี้มีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก การขาดโรดี้เหมือนขาดใจ แมนซิตี้ต้องเจอกับข่าวร้ายหลังเป๊ปยืนยันว่าโรดี้กองกลางคนเก่งทีมชาติสเปนบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า และต้องเข้ารับการผ่าตัด ส่งผลให้หมดโอกาสกลับมาเล่นในช่วงที่เหลือของซีซั่นอย่างแน่นอนแล้ว จากข่าวร้ายดังกล่าวทำให้แฟนบอลเรือใบสีฟ้าวิตกกังวล เนื่องจากโรดี้เป็นแข้งคนสำคัญ และสถิติเวลาเจ้าตัวลงสนามก็บ่งชี้ชัดเจนว่าทีมมีเปอร์เซ็นต์เก็บชัยชนะได้มากกว่าเวลาไม่มีเขาอยู่ในสนามเกมของแมนซิตี้ดูไม่ไหลลื่น ด้วยส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะไม่มีโรดี้คอยคุมแดนกลาง ทำให้ต้องดูกันต่อไปว่าในช่วงที่เหลือของซีซั่นเป๊ปจะแก้ปัญหาจุดนี้อย่างไร ประเด็นต่อมายอชโก กวาดิโอกองหลังจอมทำประตูยอชโก กวาดิโอแบ็กซ้ายของแมนซิตี้เป็นคนยิงให้เรือใบสีฟ้าออกนำเจ้าถิ่นหนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่ สามสิบห้า แต่น่าเสียดายที่ทีมพลาดเก็บ สาม คะแนนหลังมาโดนแอนโทนี กอร์ดอนยิงจุดโทษเข้าไปทำให้ทั้งสองทีมต้องแบ่งแต้มกันไป โดยดาวเตะทีมชาติโครเอเชียเป็นกองหลังที่มีส่วนร่วมกับการได้ประตูมากที่สุดถึง หก ลูกในลีกปีปฏิทิน สองพัน พันยี่สิบสี่ หลังโชว์ลีลาล็อกหลบแนวรับนิวคาสเซิลก่อนส่งบอลไปตรงตะข่ายอย่างเหนือชั้น ประเด็นต่อมาเออร์ลิงฮาแลนด์เครื่องดับก่อนลงเตะเกมนี้ฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้นำโด่งเป็นดาวซัลโว premierleague หลังซัดไปถึง สิบ ประตูจาก ห้า นัดแรก ทิ้งห่างลุยดิอาสปีกลิเวอร์พูลถึง ห้า ลูก โดยดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ยิงใน premierleague มาทุกนัดตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นก่อนที่จะต้องมาหยุดสถิติในนัดนี้ แถมดูเหมือนเจ้าตัวจะมีการบาดเจ็บรบกวนตั้งแต่ครึ่งแรกด้วย และนี่ก็คือประเด็นที่น่าสนใจจากเกมนิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้กล่าวว่าตนพร้อมมองให้เกมกับอาร์เซนอลเป็นเกมที่ดูเดือดเหมือนเป็นสงครามแล้ว หลังจากกาเบรียล มากัลเยสกองหลังไอ้ปืนใหญ่พูดในเชิงแบบนั้นเองเกมลีกนัดล่าสุดที่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลเพิ่งเสมอกันมา สองต่อสอง ที่เอติฮัดสเตเดียม โดยเกมดังกล่าวมีประเด็นร้อนและช็อตเดือดหลายช็อต อย่างเช่นการที่เออร์ลิงฮาแลนด์โยนบอลใส่ศีรษะของมากันเยสเป็นต้น หลังจบนัดดังกล่าวมากันเยสบอกว่าเกมระหว่างทั้งคู่คือสิ่งที่เป็นเหมือนสงคราม พร้อมบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ในเกมฟุตบอลจะมีการยั่วยุกันบ้าง และบอกว่าอาร์เซนอลรอที่จะเล่นงานอีกฝ่ายที่บ้านของตัวเองแล้ว โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาเผยว่าผมคงต้องบอกว่าบางครั้งมันจะมีอารมณ์ร่วมสูงกันได้ กาเบรียลเองก็พูดเอาไว้เป็นอย่างดีในงานแถลงหลังจากจบเกมไปแล้ว นี่คือสงคราม เราเลยต้องยั่วคู่แข่ง ต้องผลักพวกเขา ดังนั้นคุณจะทำอะไรได้ล่ะ เราก็คงทำได้แค่พูดว่าโอเคนายยั่วฉันสินะ โอเค งั้นฉันก็พร้อมสู้ นายอยากได้สงครามสินะ งั้นตอนนี้เราก็ถือว่าทำสงครามกันแล้วนะ ผมมั่นใจว่าฮาแลนด์เองก็คงไม่ภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำไปหรอก หลังจากตอนนั้นมีอารมณ์ถาโถมเข้ามาหลายต่อหลายอารมณ์ แต่ฟังนะผมเข้าใจได้กับการที่อาร์เซนอลชอบทำการเข้าสกัดแบบที่ทำในเกมนั้นเป๊ป กูดิโอลากล่าว ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลตอบโต้นักเตะของแมนซิตี้ด้วย หลังจากลูกทีมบางคนของกวาร์ดิโอลาตำหนิคู่แข่งว่าใช้ลูกเล่นสกปรกด้วยการพยายามถ่วงเวลามากเกินไป โดยที่มิเกล อาร์เตต้าบอกว่าเขาเคยทำงานให้แมนซิตี้พักหนึ่งจนมีข้อมูลเกี่ยวกับทีมทุกเรื่อง ซึ่งกวาร์ดิโอลาก็ต้องการให้อาร์เตต้าออกมาชี้แจงให้ชัดเจนว่าตั้งใจจะสื่อถึงอะไร เพราะช่วงนี้แมนซิตี้กำลังเป็นประเด็นเรื่องการสู้คดีกับข้อหาการเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อหาอยู่ จนทำให้บางคนเชื่อว่าอาร์เตต้าตั้งใจจะสื่อว่าแมนซิตี้ก็ใช้วิธีสกปรกเช่นกัน พอโดนถามถึงคำถามของอาร์เตต้าแล้วนั้น เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้ตอบถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า ครั้งหน้าเขาต้องชัดเจนกว่านี้ สิ่งที่เขาพูดน่ะเขาตั้งใจจะหมายถึงอะไร เขาบอกว่าเขาเคยอยู่กับเรา สี่ ปี และรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ มันอาจจะเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆ ของการที่เราโดนตั้งข้อหา หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อหาก็ได้ มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้เหมือนกัน เขาอาจจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นละมั้ง หรือเขาอาจจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค ครั้งหน้าผมก็หวังว่ามันจะมีการถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เพราะที่จริงผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา พอถึงตอนนั้นเขาก็จะสามารถตอบได้อย่างชัดเจนว่าเขาหมายถึงอะไรที่ให้สัมภาษณ์ว่าเคยอยู่ที่นี่และรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แทนที่จะพูดแบบคลุมเครืออย่างนี้ เป๊ป กูดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา วิตอร์ไรท์ดาวรุ่งอนาคตไกลของพันไมรัสยืนยันว่าตนเองโฟกัสกับสโมสรเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แม้จะมีข่าวว่าสองยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและแมนซิตี้ให้ความสนใจอยู่ก็ตามซึ่งหนูวัย สิบแปด ปีถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์คนดังในอนาคต หลังก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดกับต้นสังกัด โดยมีรายงานว่าสองยักษ์ใหญ่ของยุโรปทั้งราชันชุดขาวและเรือใบสีฟ้าจับตาแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามไรที่เล่นในตำแหน่งกองหลังกล่าวว่าตอนนี้ตนเองสนใจแค่เรื่องการสร้างผลงานที่ดีกับสโมสรที่กำลังแย่งแชมป์บราซิลเซเรียอาเท่านั้น ปัจจุบันทีมรั้งอันดับสองของตารางคะแนนด้วยกันมี ห้าสิบสาม คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด เกม ตามหลังโบตาโฟโกจากฝูงอยู่ สาม แต้มโดยวิตอร์ไรได้กล่าวเอาไว้ว่า วันนี้ในหัวของผมมุ่งมั่นกับพันไมรัสเท่านั้นเพื่อสร้างผลงานกับสโมสร ผมพยายามคิดในทุกวัน ผมยังเด็กมากและเพิ่งเริ่มต้นอาชีพ ผมต้องการคว้าแชมป์กับพันไมรัสและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง เมื่อวิกตอร์ไรถูกถามเกี่ยวกับเป้าหมายในอนาคตเจ้าตัวเลี่ยงที่จะพูดถึงสโมสรใดสโมสรหนึ่ง โดยเน้นไปที่การติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ให้ได้เท่านั้น โดยวิกตอร์ไรได้กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้ว่า ผมคิดว่านักเตะทุกคนใฝ่ฝันที่จะได้เล่นให้กับทีมชาติบราซิล ซึ่งตัวผมเองก็เช่นกัน ผมรู้ว่าผมยังเด็ก แต่ผมมีโอกาสหลายครั้งกับทีมเยาวชน และแน่นอนว่าผมหวังว่าจะได้โอกาสเล่นแบบนั้นในทีมชุดใหญ่ แต่ผมรู้ว่ามันขึ้นอยู่กับผมและสิ่งที่ผมทำที่พันไมรัสในวันนี้ ดังนั้นผมต้องทุ่มเททุกอย่างที่นี่ คว้าแชมป์และจากนั้นก็มุ่งสู่เป้าหมายส่วนตัวอื่นๆต่อไป วิกตอร์ไรดาวรุ่งอนาคตไกลของพันไมรัสกล่าว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ